สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซด์โค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซด์โค้งเหมือนเดิมครับย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับคลิปเดียวสามความเห็นจัดไปนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับผมเลือกเอาเกมเวลาห้าทุ่มครึ่งเกาโชซิดาอิตาลีนัดแรกของฤดูกาลครับลาซิโอจะเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาลาซิโอของมาริโซซารีครับอุ่นเครื่องปรีซีซั่นมาห้าเกมนะครับเกมล่าสุดเสมอกับบายาโดลิดมาศูนย์ต่อศูนย์ครับตัวหลักยังยกชุดมาจากฤดูกาลที่แล้วเซอร์เกมิลินโควิดซาวิดนะครับแนวรุกอย่างฟิลิปเป้แอนเดอร์สันมัตเตียซักคานยี่กองหน้าเป็นชิโร่อิมโมบิเล่นะครับเจอกับโบโลญญาที่เพิ่งจะลงเล่นโคปาอิตาเลียครับเปิดบ้านเอาชนะโคเซนซ่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับตัวหลักยังเป็นโรเบโตโซเรียโนนิโคล่าซานโซเน่ครับและหน้าเป้าเป็นมาโกอานาโตวิชนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับลาซิโอเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ โบโลญญาก็เปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ลาซิโอเป็นต่อนะครับคือผมมองว่าลาซิโอยังรักษาสตาร์ของทีมไว้ได้ครับแล้วไปดูสถิติที่ผ่านมาบอลคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับดูแล้วลาซิโอเล่นในกรุงโรมนัดแรกแฟนบอลมาเต็มความจุผมดูแล้วยังไงลาซิโอก็ชนะครับอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ประตูนะครับดังนั้นหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองให้เชียร์ลาซิโอในค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซด์โค้งท่านครับกลับมาเจอผมต้าปั่นไซด์โค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันทุกวันครับโดยที่หนึ่งคู่เนี่ยเรื่องมาจากลาลิกาสเปนเป็นเกมนัดเปิดฤดูกาลของทั้งสองทีมนะครับในเวลาตีสามตรงเราไปดูอัลเมเรียครับน้องใหม่นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเรอัลมาดริดนะครับแชมป์เก่าโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมาดริดเอาชนะสามประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอัลเมเรียชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะกาตาเกน่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องครับส่วนทางมาดริดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในซุปเปอร์คัพเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสองประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์แรกไปแล้วนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้อัลเมเรียตรงกลางจะมีทางลากี้ลามาซานี่ปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางอูมาชาดิกนะครับส่วนทางมาดริดข้างหลังจะมีทางดาวิดอาราบ้าครับหน้าเป้าจะเป็นทางคาริมเบนเซม่าก็จะบอกว่าอัลเมเรียน้องใหม่อุ่นเครื่องไม่เร็วนะครับแต่ว่าวันนี้พวกเขามาแบบคึกคักเหลือเกินเพราะว่าเป็นการขึ้นชั้นมาเล่นในลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนะแต่ต้องมาเจอทางเรอัลมาดริดต้องบอกงานโหดเลยครับงานหยาบเลยครับเพราะว่ามาดริดเนี่ยเหนือกว่าเยอะนะครับทุกมุมแล้วก็เจอกันมาสี่เกมหลังสุดเนี่ย เป็นทางอัลเมเรียแพ้ทั้งหมดโดนไปถึงยี่สิบประตูเพราะฉะนั้นวันนี้ดูแล้วรอดยากครับผมมองว่าอัลเมเรียจะเปิดบ้านแพ้กับทางเรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อสองครับ นะครับแล้วก็หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับเจอกันจะเคยกับเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนะวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้กันทุกวันนะครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษสี่ทุ่มครึ่ง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะเชลซีของโทมัสทูเคิลชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ในนัดเปิดซีซั่นส่วนสเปอร์ก็ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สี่หนึ่ง ฟอร์มดีทั้งคู่ในนัดแรกนะแต่ head to head สเปอร์เป็นรองกระจายเลยห้านัดหลังสุดเจอเชลซีไม่เคยชนะเสมอได้หนึ่งและแพ้ไปถึงสี่เกมนั่นเองนะครับตัวผู้เล่นครับเชลซีวันนี้นะเตโกซิลวาจอร์จินโยคายฮาแวสอยู่กันครบเลยส่วนสเปอร์เนี่ยเอริกไดเออร์ เปียร์เมลฮอยเบียร์และแฮร์รี่เคนก็พร้อมเช่นเดียวกัน คู่นี้เชลซีบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆปั่นไซด์โค้งเฮทันที แต่ถ้าเสมอร้องไห้กันทั้งแถบ ซึ่งที่น่าดูแล้วโอกาสเสมอสูงมากนะเผลอๆสเปอร์มีทีเด็ดบุกเก็บสามแต้มได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากแฟนๆปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับมองทีมเยือนนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามมาได้ทุกช่องทางปั่นไซด์โค้งชื่อเดียวกันหมดเลยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ